ก็สวัสดียามเช้านะครับทุกคน ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่แปลงผักนะครับของ เอ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคน เราก็จะมาตัดผักกันนะครับ วันนี้ เราจะมาตัด จะมาตัดผัก ไปขายแล้วนะครับ เดี๋ยวแพลนให้ดูกันแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ ผัก โอ้ดูแม่เขาทำนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ก็เป็น แปลงผักนะครับ ก็เป็นผักกาดขาวนะครับ ทุกคน เริ่มห่อบางส่วนนะครับ นี่นะครับ เริ่มห่อบางส่วน แล้วก็มีพริกนะครับ ไปไปดูกัน ไปกันครับ ไปทำงานกัน ก็ต้องทำหลายขั้นตอนอยู่นะครับทุกคน เราต้องตัดผักแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้านะครับ เราไปชั่งกิโล แล้วก็แพ็คนะครับ อะไร อะไร ถึงแล้ว ก็นี่นะครับ ถึงแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับที่ผมบอก เราก็จะแพ็คใส่ตะกร้านี้ก่อนนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นตะกร้านะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผักของเรานะครับ นี่นะครับ ก็จะตัด จะตัดส่วนที่ห่อก่อนนะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่ ก็จะมีคุณแม่นะครับ เสื้อสีส้ม แล้วก็คุณพ่อเสื้อสีชมพูนะครับ แล้วก็มีน้องสาวคนสวยสองคนนะครับ ทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลย เดี๋ยวเราก็แพ็คเลยนะครับ อันนี้นะครับ ทุกคนนี่ ก็เป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าที่เราจะแพ็ค มา ดูดีดูซ้ายแพ็ค ก็อันนี้นะครับ เป็นผักของเรา นี่ นี่นะครับทุกคน แล้วก็จะใส่ ก็จะใส่นี้นะครับ หัว นี่นะครับ ใส่ข้างแล้วก็แพ็ค แล้วก็แพ็คใส่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ชั่งนะครับ อยู่ที่สิบโลนะครับ ต่อตะกร้านะครับทุกคน แพ็คเรียบร้อยแล้ว ก็ในส่วนนี้ก็คือส่วนที่แม่เขาตัดทิ้งไว้นะครับ ผมก็มาทยอยมาใส่ตะกร้านะครับทุกคน มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ก็จะแยกตะกร้ากัน นี่ครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะครับ ตะกร้าที่เราแพ็คเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็แพ็คได้บางส่วนแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ น้องๆก็มีหน้าที่แบกนะครับ แข็งแรงมากนะครับทุกคน แบกเอาไว้ที่รถนะครับ ไปกองไว้ ก็จะทยอยแบกนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็มากองไว้ตรงรถนะครับ เดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถกันเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เวลาระหว่างพักนะครับ เล่นโทรศัพท์ ก็ถึงเวลามาแบกกันนะครับทุกคน ก็เอาไปกองไว้นะครับ หลังท้ายรถนะครับทุกคน ยังไหวอยู่นะครับ สบายสบายแล้วก็มากองไว้นะครับ
ลมนั่นก็ได้เราเป็นกำลังไปลอมตอบแม่นี่
ระหว่างทำงานอยู่นะครับ ก็แม่ค้าเขามานะครับทุกคน แม่ค้าเขามาเห็นนะครับ แล้วก็แม่ค้าเขา
กินกับพ่อนับเรื่องอ๋อเขา
ก็มาเหมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเหมาที่สวนเรียบร้อยแล้ว